เอาละครับผมก็ขอสวัสดีคนที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะผมจะไปสำรวจนะของการปรับ balance ครั้งแรกนะของเดือนมกรานะผมว่ามีตัวไหนน่าสนใจบ้างนะฮะก็คลิปนี้อาจจะ delay หน่อยกว่าผมจะได้ลงคลิปก็น่าจะวันที่ 8 แล้วล่ะก็ก่อนไปดูรายละเอียดนะผมอันนี้คือเท่าที่ผมพอทราบมาคร่าวๆคือ patch นี้เนี่ยเหมือนเป็นแค่ patch ย่อยเท่านั้น ซึ่ง patch ใหญ่ที่จัดเต็มจริงๆเนี่ยจะเป็นช่วงกลางเดือนมกรานะครับผมก็คือกลางเดือนนี้แหละนะซึ่งจะเป็น patch ที่ Roadhog โดน nerf หรือใช้คำว่าโดน rework ก็ได้นะซึ่งอันนั้นน่าจะเป็น patch ใหญ่นะฮะผมส่วนอันนี้ก็เป็น patch ย่อย ก็สำหรับ patch นี้เท่าที่ผมเห็นเนี่ยจะมีการปรับ balance ทั้งหมด 4 ตัวนะผมมี Junker Queen Zarya Brigitte แล้วก็ Moira นะผมขอเอาJunker Queen เป็นตัวสุดท้ายดีกว่านะเพราะว่าน่าจะเป็นตัวที่ว้าวที่สุดนะในการปรับ balance รอบนี้นะผมเริ่มจาก Zarya นะผมเท่าที่ผมเข้าใจคร่าวๆเนี่ยคือระยะเวลาการเสีย Energy เนี่ยคือลดลงนะจากของเดิมเนี่ยทุก 1 วินะผมจะเสีย Energy หรือเสียไอชาร์จตัวเลขนี่แหละนะผมจาก 2.2 เหลือแค่ 2 หน่วยต่อวินาทีเท่านั้นเท่ากับว่าตัว Zarya เนี่ยคือจะชาร์จจะลดช้าลงนะครับผมประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ส่วนที่2เนี่ยก็คือลดระยะเวลาการนับนะครับผมอันนี้ก็คือทุกครั้งที่เราเก็บ Energy ได้นะฮะประมาณ 1 วิหลังจากเราเก็บ Energy ได้เนี่ยตัวเลขมันจะเริ่มนับนะฮะแต่ว่าอันนี้คือเขาเพิ่มมานะผมเป็น 2 วิเท่ากับว่าหลังจากเราเก็บ Energy ได้นะครับผม 2 วิตัวเลข Energy เนี่ยถึงจะค่อยๆลดลงนะฮะเท่ากับว่าการปรับครั้งนี้เนี่ยทำให้ตัว Zarya เนี่ยเก็บชาร์จได้นานขึ้น ตัวต่อไป Brigitte นะก็เพิ่มเลือด shield นะจาก 250 เป็น 300 ส่วนตัวผมคิดว่าก็ดีนะผมก็ดีเพราะว่า Overwatch 2เนี่ยคือ damage มันทะลุมาข้างหลังง่ายมากนะเพราะว่าแท้งเหลือตัวเดียว ฉะนั้นผมคิดว่าการเพิ่มเลือด shield ให้กับ Brigitte เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่สมเหตุสมผลแล้วนะส่วนตัวผมคิดอย่างนั้น ส่วนตัวต่อมานะฮะ Moira อันนี้ผมใช้คำว่าคือดีได้เลยนะถือว่าเป็นการสนับสนุนให้ผู้เล่นเนี่ยเน้น heal มากขึ้น คือมันก็จะก้ำกึ่งหน่อยนะผมคือทำ damage ไปด้วย heal ไปด้วยนะใช้คำนี้ดีกว่า คือมันควรจะปรับอย่างนี้ตั้งแต่ภาคหนึ่งแล้ว นะฮะคือบอลของ Moira เนี่ยเมื่อทำ damage ได้นะครับผมจะทำให้ regen ไอตัวกราฟ heal ด้วย ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าอันนี้คือดีทำให้ตัว Moira เนี่ย heal ได้เยอะขึ้น คือสามารถทำ damage ไปด้วย หรือ heal เพื่อนไปด้วยก็ได้นะ อันนี้ดีจริง ส่วนตัวสุดท้ายนะครับผม Junker Queen อันนี้คือผมลองไปอ่านรายละเอียดมาคร่าวๆแล้ว ซึ่งผมบอกเลยว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยที่เห็นการ buff ครั้งนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยจะไปโฟกัสอยู่กับ skill ขวาน แต่ผมบอกเลยว่าทีเด็ดจริงๆเนี่ยไม่ใช่ขวาน ก็สำหรับตัว Junker Queen ปรับ 3 อย่างนะครับผมปรับ 3 อย่าง ก็พูดถึง skill ขวานก่อนแล้วกันนะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วนะผมคือ cooldown ของ skill จะลดลง 2 วินะครับผมต่อศัตรู 1 ตัวที่เราฟันโดน cooldown เต็มๆของ skill นี้เนี่ยอยู่ที่ 8 วิ ถ้าสมมุติว่าเราฟัน damage ได้ 4 ตัว ก็ตีไปตัวละ 2 วินะผม4ตัวก็เท่ากับ 8 วิ เท่ากับว่า skill เนี่ยจะ reset cooldown ทันทีเลย คือมันทำให้ skill ขวานมันดูน่าเล่นขึ้นนะผมส่วนต่อมา skill ปามี่ของ Junker Queen อันนี้เรียกว่าเป็น nerf ก็ได้นะแบบกึ่งกึ่ง nerf กับ buff ก็จากปกติเนี่ยไอ skill ปามี่อันนี้เนี่ยจะมี damage อยู่ที่ 80 แล้วพอปามีดโดนเนี่ยมันก็จะติด skill ติดตัวของ Junker Queen ด้วยนะที่ทำให้อีกฝ่ายเนี่ยเลือดไหล เท่ากับว่าของเดิมเนี่ยมันทำ damage ได้ประมาณ 80 กว่าๆแต่ว่าอันใหม่อันนี้เนี่ยคือเขาลด damage มานะจากเดิม 80 เหลือ 50 แล้วก็เพิ่มเป็นเอฟเฟกต์พิเศษอีก 30 แทนก็คือเป็น 80 หน่วย คงไม่งงกันเนาะแล้วก็อย่างสุดท้ายนะอันนี้ที่ผมบอกว่า peak ที่สุดนะผมบอกเลยว่าอันนี้เนี่ย peak กว่าขวานอีกนะผมนั่นก็คือ passive ติดตัวของ Junker Queen นะคือ skill เนี่ยเขาจะแปลคร่าวๆประมาณนี้นะคือขณะที่ศัตรูตายนะครับผมแล้วยังติดเอฟเฟกต์ของ passive นี้อยู่เนี่ยตัว Junker Queen เนี่ยก็ยังคงได้ heal จากเอฟเฟกต์นี้อยู่นะครับผมต่อให้ศัตรูเนี่ยตายไปแล้ว ผมก็เลยไปลองใช้ skill ใส่ศัตรูที่มันใกล้ตายดูอะไรอย่างนี้ เราปามีดใส่ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมแล้วเราจะได้เลือด 30 ถ้าศัตรูยังไม่ตายเนี่ยมันจะค่อยๆขึ้นเรื่อยๆ 12 13 14 อะไรอย่างนี้ครับผมไล่ไปเรื่อยๆ จนถึง 30 นะฮะแต่ถ้าหากว่าศัตรูตายทันทีเลยเนี่ยเลือดเราจะเด้งทันทีเลย 30 คือมันจะไม่ได้แบบค่อยๆขึ้น ผมไม่งงใช่ไหมนะฮะคือให้พูดแบบเข้าใจง่ายๆเลยคือ ถ้าหากว่าเราฆ่าศัตรูจากมีดเราได้นะผมไม่ว่าจะเป็นการปามีด การ melee ใส่ หรือใช้ขวานฟันศัตรู หรือใช้ ulti ใส่ศัตรูก็ได้นะบอกว่าศัตรูเนี่ยเหลือเลือดแค่ขีดเดียวแล้วศัตรูเนี่ยตายทันทีเลยเนี่ยตัว Junker Queen เนี่ยเลือดจะเด้งทันทีเลย คือเลือดมันจะแบบไม่ได้ค่อยๆขึ้นนะเลือดมันจะเด้งมาเป็นหลอดเลยผมไม่งงกันเนาะคือถ้าหากใครยังไม่เข้าใจอีกเนี่ยคือมันคล้ายๆ Bloodhunter ใน HoN นะครับผมเวลาเราฆ่า creep หรือฮีโร่ได้เลือดก็จะเด้งมาทันทีเลย ประมาณนั้นนะผมคงไม่งงกันเนาะคือถ้าตัว Junker Queen มันได้รับความนิยมเนี่ยผมก็คงจะเลิกเล่นอ่ะผมคงจะเลิกเล่นตัว Junker Queen ไปเล่นตัวอื่น ส่วนตัวผมตื่นเต้นกับ Roadhog มากกว่านะ ที่มันจะโดน nerf คือมันทำให้ผมอยากเล่นมากขึ้น เพราะอย่างตอน Roadhog โดน nerf ใน Overwatch 1เนี่ยไม่มีคนเล่นเลยนะ แต่ผมก็เล่นนะก็ยังเล่นได้อยู่ปกติไม่ได้มีปัญหาอะไรนะถ้าหากว่าใครเป็นผู้เล่นเก่าเนี่ยจะทันตอนที่ Roadhog โดน nerf hook แล้วยิง combo ชุดเดียวไม่ตาย คือต้องยิง 2 ทีนะตอนนั้นคือมันนานมากนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะผมก็ถ้ามีข้อมูลตรงไหนตกหล่นนะผมหรือว่าผมพูดตรงไหนแล้วมันงงๆเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปของผมนะครับอยากให้กำลังใจกันก็กดไลค์ให้กันได้นะฮะหรือจะอยากติดตามคลิปต่อๆไปก็กด Subscribe เอาไว้ได้เลยนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ